เวลาคนเรามีความ โกรธเนี่ย นะถ้าเราไม่พยายามที่จะละที่จะทิ้งเนี่ย ความโกรธมันจะ ทวีความ หนักนะเข้มข้นขึ้นหนักขึ้นมากขึ้น นะ พระองค์ไล่ลำดับอย่างนี้ว่าเวลาเรามีโทสะแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นโกธะนะ คือโกรธ โทสะเนี่ยจะหมายถึงความ ไม่ชอบใจนะ พอไม่ชอบใจปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นโกธะโกรธขึงเครียดดุร้ายโหดเหี้ยมนะอืม ก็เริ่มโกรธเข้มข้นขึ้นนะ พอโกรธแล้วไปยังไงต่อ ยังไม่วาจานะ โกรธแล้วเป็นยังไง ยังไม่ประทุษร้ายยัง เออผูกโกรธ พอโกรธแล้วก็จะผูกโกรธก็คือวินาทีนี้ไม่ดับไง เย็นก็ยังโกรธต่อพรุ่งนี้ก็ยังโกรธต่อนะอ่าอันนี้ผูกโกรธใช่ไหม เรียกว่า อุอนาโห นะหรืออุปนาหะ นะ หมายถึงการผูกโกรธการผูกเวรการจองเวร นะ ก็เพิ่มขึ้นจากโกโทหรือโกทะโกโทโกรธ พอผูกโกรธแล้วเป็นยังไง ผูกโกรธแล้วเป็นยังไงต่อ เออนะผูกโกรธแล้วก็จะเป็นมัคโขหรือมัคคะแปลว่าหมายถึงการลบหลู่คุณท่าน หักล้างความกล้าแข็งนะเราก็จะเริ่มก้าวร้าวละนะ เราก็เริ่มก้าวร้าว เริ่มมีการลบหลู่คุณท่านไม่มีความกตัญญูกตเวทีละไม่สนใจละ เพราะว่าความโกรธครอบงำ แต่นั้นมัคโขก็จะแปลว่าความกล้าแข็งความหักล้างความลบหลู่คุณท่าน นะ ลำดับต่อไปพอ สิ่งนี้เกิดอารมณ์เหล่านี้เกิดแล้วอะไรเกิดขึ้นต่อ รุนแรงขึ้นไปอีก นะ เกิดปลาโส นะปลาโสหรือปลาสะ คือความปองร้าย นะนะ ใช่ไหมค่อยๆนะ พอเราโกรธผูกโกรธเริ่มลบหลู่ละทีนี้เริ่มปองร้ายละอืมนะ เกิดการแกล้งกันละอืมใช่ไหมเบียดเบียนละ ปลาโสก็จะหมายถึงความปองร้าย นะ การฆ่าการประหาร การ ตีด้วยฝ่ามือการทำร้ายด้วยก้อนดินท่อนไม้ ศาสตราอาวุธ ไล่ทวีความเข้มขึ้นไปนะในการปองร้ายก็มีหลายระดับ แค่ยกมือจะประหารยกมือจะฟาดเนี่ยนะ ภิกขุแค่ยกมือจะฟาดนี่ปรับอาบัติแล้วนะ อืมไม่ให้นะ ต้องคุมวาคุมนอกจากคุมวาจาต้องคุมกายด้วยคุมอากัปกิริยาว่า นะเงื้อมือจะไปฟาดเขานี่ก็ปรับอาบัติปาจิตตีนะแต่ปลงด้วยวาจาได้ก็ต้องขอโทษอันนี้ก็คือเราปล่อยให้ความโกรธครอบงำไง มันก็จะเดินหน้าไปอย่างนี้นี่ก็เป็นโทษของความโกรธ ที่เมื่อเกิดขึ้นกับบุคคลแล้วบุคคลนั้นไม่ละไม่ทิ้ง ไม่บรรเทาไม่ทำให้สิ้นสุดไปไม่ทำให้ไม่มีเหลือ อารมณ์เหล่านี้ ละด้วยวาจาบอกฉันจะละความโกรธให้หมดไปความโกรธฉันหมดไปละ ละได้ไหมไม่ได้นะ ต้องละด้วยอะไร ต้องละด้วยปัญญานะ ต้องละด้วยปัญญาเห็นการเกิดดับนะ เห็นการเกิดการดับของมันเห็นความไม่เที่ยง นะแล้วก็พยายาม พยายามวางอารมณ์ในใจนะ ไม่ให้มันติดอยู่ในใจ ดังนั้นกิเลสบางอย่างเนี่ยพระองค์บอกละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้ต้องละด้วยปัญญาอ่า นะ